บรรดาคนที่ตายไป คนประเภทไหนที่ติดต่อได้ คนประเภทไหนที่ติดต่อไม่ได้ ในจำนวนคนที่เชื่อว่าโอปปาติกะมีจริง คนเราตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วก็ยังมีชีวิตนั้น ส่วนมากมักจะเข้าใจว่าคนที่ตายสามารถที่จะติดต่อได้ทุกคนโดยไม่ทราบข้อเท็จจริงว่า ในจำนวนคนที่ตายไปนั้น น้อยคนมากที่จะติดต่อได้ ฉะนั้นคนที่มาขอให้ข้าพเจ้าช่วยติดต่อกับญาติพี่น้องที่ตายไป ทุกคนที่มาก็มักจะตั้งความหวังไว้ก่อนว่า ข้าพเจ้าคงจะช่วยติดต่อให้ สำหรับคนที่เคยเชื่อข้าพเจ้าและเคยมาฟังคำบรรยายของข้าพเจ้าบ่อยๆ เมื่อข้าพเจ้าบอกว่ายังติดต่อไม่ได้ ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร แต่สำหรับในรายที่ฟังข่าวมาจากคนอื่นว่า ข้าพเจ้าติดต่อกับคนที่ตายไปได้ และตัวเองไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโอปปาติกะเป็นพื้นฐานอยู่เลย เมื่อข้าพเจ้าปฏิเสธว่ายังติดต่อให้ไม่ได้ ก็มักจะมีปฏิกิริยาไปในทางเข้าใจว่า ข้าพเจ้าเป็นคนหลอกลวง ไม่เป็นจริงดังข่าวที่เขาทราบมา ซึ่งบุคคลประเภทนี้จะมาเพียงครั้งเดียว แล้วก็หายหน้าไปเลย ไม่มาติดต่อคอยถามว่าเดี๋ยวนี้ติดต่อได้แล้วหรือยัง และสำหรับรายที่ตัวเองมีความเชื่อมาก่อนว่า ญาติพี่น้องของเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อผิดหวังจากที่นี่ก็ไปถามที่อื่น ซึ่งในที่สุดบางคนก็ถูกหลอก เพราะที่สำนักบางแห่งนั้นเขามีวิธีที่จะทำให้คนที่มาไม่ผิดหวัง คือถามอะไรตอบได้เสมอ ต้องการจะรู้อะไรบอกได้ทั้งนั้น เวลานี้คนที่งมงายในเรื่องนี้มีมาก บางคนก็ถึงกับเสียเงินเสียทองไปไม่ใช่น้อย อันที่จริง ข้าพเจ้าไม่เป็นห่วงและไม่เดือดร้อนอะไรเลย ที่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ และเป็นการดีเสียอีกที่คนส่วนมากไม่เชื่อ เพราะจะทำให้ข้าพเจ้าได้มีเวลาทำงานอย่างอื่นที่มีสาระมากกว่านี้ การที่ข้าพเจ้าต้องเขียนเรื่องนี้ ก็เพราะข้าพเจ้าได้เสียเวลามามากแล้วในการที่ต้องอธิบายซ้ำๆซากๆ ว่าเหตุใดจึงติดต่อได้ เหตุใดจึงติดต่อไม่ได้ ให้คนที่มาถามฟัง ซึ่งเรื่องอธิบายนั้นก็ซ้ำๆกับที่เคยอธิบายให้คนอื่นฟังมาแล้ว คิดว่าควรจะได้เขียนเรื่องนี้ไว้ให้เป็นหลักฐานเสียที จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายบ่อยๆ ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้เรียนถามโอปปาติกะหลายท่านด้วยกัน ซึ่งทุกองค์ได้ให้รายละเอียดดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นท่านบอกว่า จะต้องนึกเสียก่อนว่าคนที่ตายไปนั้นคือคนที่เกิดใหม่ อยู่ในสิ่งแวดล้อมอันใหม่เพราะฉะนั้น จะให้มีอะไรเหมือนกับคนที่อยู่ในโลกมนุษย์เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อย่าเอาความเคยชินจากโลกมนุษย์ไปใช้กับผู้ที่อยู่ในโลกของโลกของโอปปาติกะ ขอให้นึกถึงตัวเอง เมื่อเกิดมาในโลกนี้เราก็ลืมความหลังกันทั้งหมด ไม่สนใจในเรื่องที่ผ่านมาแล้วและเราทุกคนก็มีเรื่องใหม่มีปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องทำที่จะต้องสนใจอยู่ตลอดเวลา คนที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะส่วนมากก็มักจะอยู่ในสภาพอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังว่าคนที่ตายไปแล้วจะขอให้เขามาติดต่อกับมนุษย์ได้ง่ายๆ โดยธรรมดาผู้ที่ตายไปที่สามารถจะมาติดต่อกับมนุษย์ได้ง่ายนั้น ข้อสำคัญก็คือ เวลาจะสิ้นใจมีสติ คือรู้ตัวว่าจะต้องตายแล้วก็เต็มใจที่จะตายปล่อยวางได้คือไม่เป็นห่วงถึงชีวิตที่จะต้องดับไม่เป็นห่วงที่จะต้องพลัดพรากจากญาติพี่น้องจากทรัพย์สมบัติและเป็นคนที่มีความเชื่ออยู่แล้วว่าตายแล้วจะต้องเกิดอีกตายแล้วไม่สูญ บุคคลประเภทนี้เมื่อตายไปแล้วก็มีโอกาสที่จะติดต่อได้ง่ายเพราะบุคคลประเภทนี้เมื่อตายไปแล้วจะไม่ได้รับความทรมาน การตายเป็นการพ้นทุกข์จริงๆแต่ถึงกระนั้นก็ควรจะรู้ไว้ด้วยว่าคนที่ตายไปในลักษณะที่เป็นสุขเช่นนี้ เมื่อตายไปแล้วก็มักจะไปเสวยสุขอยู่ในสวรรค์ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์เลย บุคคลประเภทนี้ในระยะแรกๆก็จะไม่นึกถึงโลกมนุษย์เพราะว่าสิ่งที่สวยงามสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับในโลกมนุษย์ทำให้คนเหล่านี้มีความสนุกเพลิดเพลินจนลืมนึกถึงความหลัง และเขาเองก็คิดว่าไม่นานเท่าไรที่เที่ยวชมที่นั่นที่นี่ แต่เมื่อนับเวลาในโลกมนุษย์แล้วอาจจะกินเวลาเป็นปีๆหรือนับเป็นสิบสิบปีก็ได้ ทั้งนี้สุดแล้วแต่พื้นฐานในทางจิตใจ กล่าวคือถ้าคนไหนไม่ว่าจะไปสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างไรก็ตามอดนึกถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องอดนึกถึงบุคคลในครอบครัวไม่ได้ เมื่อตัวเองได้กินอะไรได้เห็นอะไรก็อยากจะให้คนที่ตนเองรักได้กินได้เห็นอย่างนั้นบ้าง สำหรับบุคคลที่มีพื้นนิสัยอย่างนี้ก็มีระยะเวลาอันสั้นในอันที่จะนึกถึงญาติพี่น้อง ซึ่งบางคนอาจจะกินเวลาหลังจากที่ได้ตายมาจากโลกมนุษย์เพียงวันเดียวหรือไม่ถึงวันก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะนานกว่านั้น แต่ถึงกระนั้นเขาก็อาจจะยังไม่มาในเมื่อรู้สึกว่าไปแล้วไม่มีประโยชน์ไปช่วยเหลืออะไรไม่ได้ไปติดต่ออะไรไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม บุคคลประเภทนี้สักวันหนึ่ง เขาคงจะต้องมาเยี่ยมญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ แต่คำว่าวันหนึ่งในที่นี้ บางคนอาจจะต้องใช้เวลาถึงสิบปี ยี่สิบปี หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ กว่าจะมาเยี่ยมญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ จงจำไว้ว่าสำหรับบุคคลที่กำลังเสวยสุขอยู่ในดินแดนแห่งสวรรค์นั้น โดยปกติแล้วไม่อาจที่จะไปเชิญให้มาติดต่อกับญาติพี่น้องได้ ถ้าหากเขายังไม่สมัครใจที่จะมา ส่วนบุคคลที่นับว่าง่ายที่สุดที่จะมาติดต่อกับญาติพี่น้องก็คือ เมื่อก่อนเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่มาบัดนี้ได้มาอยู่กับญาติพี่น้อง หรือมาเยี่ยมญาติพี่น้องอยู่เสมอ โอปปาติกะประเภทนี้เท่านั้นที่ติดต่อง่ายมาก ในจำนวนบุคคลที่ตายไปแล้วทุกวันนี้ บุคคลที่มีโอกาสตายอย่างมีสติ ตายแล้วไปมีความสุขดังที่กล่าวมานี้มีไม่มากนัก ส่วนมากของคนที่กำลังจะตายมักจะไม่รู้สึกตัว ซึ่งบุคคลประเภทนี้เมื่อเกิดในโลกของโอปปาติกะ ในระยะแรกๆก็จะไม่รู้สึกตัวเช่นเดียวกัน คนที่ตายมาแล้วก็ยังหลับอยู่อย่างนี้ บางคนก็อาจจะตื่นขึ้นมาหลังจากที่ตายไปในไม่กี่ชั่วโมง หรือภายในไม่กี่วัน แต่บางคนนับเป็นปีๆ และบางคนก็นับเป็นสิบสิบปี และที่นับเป็นร้อยๆก็มี คือตายมาได้หลายร้อยปีแล้วก็ยังไม่ตื่น ยังนอนหลับอยู่ ซึ่งเรื่องอย่างนี้มนุษย์ที่ไม่เข้าใจเหตุผล ก็อาจจะเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้านึกเสียหน่อยหนึ่งว่า ร่างกายของโอปปาติกะเป็นร่างกายที่เกิดจากใจ หรือพูดให้ชัด เป็นร่างกายที่เกิดจากสันดาน หรือเกิดจากวิบาก และระบบประสาทก็เป็นไปตามอำนาจของจิตใจทุกอย่าง สิ่งเร้าภายนอกไม่มีอิทธิพลเหนือ เช่นตัวอย่างคนที่ตายมา ถ้าไม่รู้สึกว่าตนเองตาย แม้จะตื่นขึ้นมาแล้วยังอยู่ที่บ้านก็ตาม ก็จะไม่เห็นซากศพของตัวเอง และบางคนถ้าจิตใจวิปริตมาก อย่างที่เรียกในโลกมนุษย์ว่าเป็นโรคจิต หรือเป็นโรคประสาทอย่างแรง ก็จะเห็นแต่ภาพที่จิตใจของตัวเองสร้างขึ้นมา ได้ยินเสียงที่จิตใจของตัวเองสร้างขึ้นมา ซึ่งทั้งภาพและเสียงเหล่านี้เป็นภาพมายา คือเห็นไปเอง ได้ยินไปเอง เพราะเหตุที่สภาพของร่างกายขึ้นอยู่กับอำนาจของจิตใจล้วนๆเช่นนี้ เพราะฉะนั้น บางคนจึงสามารถที่จะหลับอยู่ได้เป็นเวลาตั้งสิบสิบปี หรือร้อยร้อยปี การนอนหลับในโลกของโอปปาติกะถือเป็นการพักผ่อนเช่นเดียวกับในโลกมนุษย์ และบางคนด้วยอำนาจแห่งวิบากของกุศล ก็อาจจะทำให้เขาต้องหลับอยู่นาน ที่ว่าเป็นไปด้วยอำนาจแห่งวิบากของกุศล ก็เพราะบุคคลประเภทนี้ ถ้าฟื้นขึ้นมาแล้วจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานอันเนื่องมาจากบาปกรรมที่ได้ทำไว้ บุคคลประเภทนี้ก็คือพวกที่ตายด้วยอุปัทวเหตุหรือถูกฆ่าตาย การตายด้วยอุปัทวเหตุก็ดีการถูกฆ่าตายก็ดีเป็นกฎตายตัวทีเดียวว่า จะต้องเนื่องมาจากวิบากของอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เช่นนั้นเขาจะตายในลักษณะนั้นไม่ได้ แต่เพราะเหตุที่เขาไม่ใช่มีแต่บาป ในระหว่างที่เป็นคนอยู่ก็ได้สร้างกุศลไว้มาก ด้วยอำนาจของกุศลอันนี้เองช่วยให้เขาได้อยู่ในความสงบสุขไปได้นานเท่าที่วิบากของกุศลอันนั้นจะพึงอำนวยให้ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีตัวอย่างมากมายซึ่งคนที่ตายด้วยอุปัทวเหตุหรือถูกฆ่าตายได้นอนหลับอยู่เป็นเวลานาน บุคคลประเภทนี้ก็เป็นอีกพวกหนึ่งที่จะติดต่อทันทีไม่ได้หลังจากตาย คนที่ตายด้วยอุปัทวเหตุหมายเหตุผู้อ่านอุบัติเหตุเหตุร้ายต่างๆที่ไม่ใช่ตายโดยธรรมชาติหรือโรคภัย หรือถูกฆ่าตายบางคนก็หลับอยู่ไม่นานไม่ช้าก็ฟื้นขึ้นมาพวกนี้เมื่อฟื้นขึ้นมาใหม่ๆทั้งสภาพของร่างกายและจิตใจจะเหมือนกับสภาพก่อนตาย แต่ถ้าเขารู้ตัวว่าเขาตายมาแล้วและมีจิตใจที่เป็นกุศลเกิดขึ้นบ้าง เช่นไม่อาฆาตพยาบาทคนที่ฆ่าหรือไม่เช่นนั้นก็ปลงตกที่ตัวเองต้องตายด้วยอุปัทวเหตุหรือถูกฆ่าตายเช่นนั้น โดยสำนึกได้ว่าเนื่องมาจากกรรมของตัวเองสำหรับคนที่คิดได้อย่างนี้ก็มีทางจะฟื้นคืนดีได้ง่าย คือร่างกายจะหายจากสภาพความเจ็บปวดได้เร็ว แต่ถ้าหากคนไหนแม้จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองได้ตายมาจากโลกมนุษย์แล้ว และบางคนแม้จะรู้สึกว่าตัวเองได้ตายแล้วก็ตามแต่ก็ยังปล่อยวางไม่ได้ยังมีความอาฆาตพยาบาทอยู่หรือเป็นห่วงคนนั้นคนนี้เป็นห่วงสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ บุคคลประเภทนี้ทั้งร่างกายและจิตใจจะฟื้นคืนดีได้ยาก ในกลุ่มของคนประเภทนี้บางคนก็สติเสียไปเลยคือความจำอะไรในหนหลังเลอะเลือนไปหมดเหมือนกับคนที่ถูกตีที่สมองไม่ถึงตายแต่ความจำเลอะเลือนสติสัมปชัญญะสูญเสีย บุคคลที่อยู่ในลักษณะเช่นนี้แม้จะตามมาให้พบกับญาติพี่น้องได้ แต่ก็ไม่อาจจะบอกเรื่องราวต่างๆให้กับญาติพี่น้องได้ และอีกพวกหนึ่งถึงแม้สติสัมปชัญญะจะยังดีอยู่บ้างแต่ความนึกคิดก็มักจะวิปริตไม่อยู่กับร่องกับรอย บุคคลประเภทนี้ก็หวังผลในการติดต่อได้ยาก คนที่ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บซึ่งในขณะที่จะสิ้นใจไม่รู้สึกตัว เมื่อมาเกิดเป็นโอปปาติกะในระยะแรกๆก็จะไม่รู้สึกตัว บุคคลประเภทนี้อาจจะหลับอยู่นานหรือไม่นานก็ตาม บางคนเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วหากวิบากของอกุศลให้ผลในขณะนั้น ก็จะต้องไปเสวยกรรมคือไปได้รับความลำบากอยู่ในอบายภูมิ สำหรับบุคคลประเภทนี้ก็ยากที่จะตามตัวมาให้พบกับญาติพี่น้อง และบางคนที่มีบาปกรรมมากพอตื่นขึ้นมาก็จะพบว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่มีแต่การทรมานต่างๆจะไปไหนมาไหนไม่ได้โดยอิสระ บุคคลประเภทนี้ก็ตามตัวมาไม่ได้ คนที่ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บซึ่งในขณะที่ตายแม้จะไม่รู้สึกตัวก็ตาม แต่ถ้าหากพื้นเดิมเป็นคนมีใจเป็นกุศลอยู่เสมอเมื่อตื่นขึ้นมาในโลกของโอปปาติกะก็จะพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในท่ามกลางของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้มีความสบาย ซึ่งบุคคลประเภทนี้ ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วว่าบางคนก็อาจจะนึกถึงญาติพี่น้องได้เร็ว แต่บางคนก็นานกว่าจะนึกถึงญาติพี่น้อง และสำหรับบุคคลที่ตายในลักษณะที่ไม่รู้สึกตัวนี้ บางคนก็อาจจะนอนหลับอยู่นาน ซึ่งในระหว่างที่หลับอยู่นี้ก็ย่อมจะติดต่อกับญาติพี่น้องไม่ได้ จากตัวอย่างโดยสังเขปที่เล่ามาให้ฟังนี้จะเห็นได้ว่าบุคคลที่ตายไปแล้วที่มีโอกาสจะมาติดต่อกับญาติพี่น้องได้ง่าย และติดต่อได้หลังจากตายไม่นานนั้น ท่านย้ำให้ฟังว่าไม่ใช่หนึ่งในร้อย โดยประมาณแล้วจะต้องกล่าวว่าหนึ่งในพันหรืออาจจะมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่ได้ทราบมาว่ารายนั้นติดต่อได้ก็อย่าได้เข้าใจเป็นอันขาดว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่ตายไปจะต้องติดต่อได้ง่ายๆเหมือนกับรายนั้นรายนี้ ข้าพเจ้าได้เรียนถามท่านอีกอย่างหนึ่งว่า แล้วก็อย่างท่านซึ่งมาให้คำแนะนำอยู่นี้ก็ปรากฏว่ามีหลายองค์และทำไมอย่างนี้จึงติดต่อได้ง่าย ท่านอธิบายให้ฟังว่าสำหรับโอปปาติกะอย่างท่านนี้เป็นอีกประเภทหนึ่ง การที่ท่านมาติดต่อกับโลกมนุษย์ก็เพราะมีความเมตตาปรารถนาที่จะให้มนุษย์ได้รู้ถึงชีวิตที่ตัวเองจะต้องพบหลังจากตาย และต้องการที่จะให้มนุษย์ได้รู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักบุญรู้จักบาป ซึ่งบุคคลที่มีหน้าที่เหมือนอย่างท่านถึงแม้จะมีมากก็จริงแต่ถ้าเทียบกับจำนวนของโอปปาติกะทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกของท่าน ก็ต้องพูดว่าเป็นจำนวนเล็กน้อยอย่างที่สุด ไม่ทราบว่าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไร จะว่าหนึ่งในล้านหรือหนึ่งในโกดหรือหนึ่งในอะไรก็ตาม ก็ยากที่จะพูดให้ถูกต้องตามความเป็นจริงได้ แต่ถึงกระนั้นก็อย่าลืมว่าพวกโอปปาติกะที่เต็มใจจะมาติดต่อกับโลกมนุษย์เหมือนอย่างท่านนั้น จะต้องใช้เวลาศึกษาและอบรมตัวเองแต่ละคนซึ่งถ้าคิดตามเวลาในโลกมนุษย์แล้ว ก็ต้องนับเป็นปีๆทีเดียว เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังว่าเราจะติดต่อกับคนที่ตายไปแล้วได้ง่ายๆแม้จะมีบุคคลที่เป็นสื่อกลางสามารถจะติดต่อได้ก็ตาม
เรื่องราวมากมายที่เพียงค้นหา ที่เห็นเป็นโชคชะตา ลิขิตชีวิต
จบเล่มหนึ่ง พร
ผู้คน
รัตนสุวรรณ
อาจเคยน้อยใจและยังสับสน
พิมพ์ที่โรงพิมพ์วิญญาณ
ปัญหามากมายวกวน
สี่สิบเจ็ดทับสอง ถนนสามเสนบางลำพูกรุงเทพมหานคร
มาเกิดกับฉัน ได้ไง
โทรศัพท์ ศูนย์ สองสองแปด
ที่เจอที่เห็น
สองสอง ศูนย์สองห้า
อยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม
พร รัตนสุวรรณผู้พิมพ์
และเพราะอะไร
ผู้โฆษณา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ไว้ที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้นต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง
เสียงอ่านโดยโจโฉ หรืออนุสรณ์ตรีโสภา
ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอ
ติดตามดาวน์โหลดเสียงอ่านฉบับต่อไปได้ที่
จะร้ายจะดี
ดี ดอทไอเก็ตเว็บ
มันอยู่ที่ตั
ดอท คอม
วเธอนั่นเอง
ดีดอท
อยากให้ลองดู
ไอจี อี ที
เรื่องก รรม
ดับเบิลยู อี
คือการกระทำของเธอไม่คิดในใจ
บี ดอทคอม
อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมคือทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกรรม แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยทำดียังมืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไป สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นเหตุคือใคร ที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้นต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกรรม คือการกระทำของเธอแม้คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมคือทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกรรม แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยทำดี มืดมน ให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปหากยังทำดี โอ้โอ้โอ้ หากเป็นคนดี